สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเกษตรเด็กตัวจิ๋วนะคะ วันนี้นะคะเราจะมาบอกวิธีการทำให้ห่านสิงโตนะคะกลายเป็นห่านยักษ์เลยทีเดียวนะคะ ก็คืองั้นเราไปเริ่มกันดีกว่าค่ะ ก็คือหนึ่งนะคะ เราจะมาพูดเรื่องโรงเรือนนะคะ บางคนอาจจะไม่สนใจว่าแบบโรงเรือนจะสำคัญอะไรกับน้องห่านหรือเปล่า แต่จริงๆสำคัญมากเลยนะคะ ก็คือโรงเรือนนะคะ เราควรใช้ฟางแกลบหรือดินนะคะ ในการรองพื้น ถ้าใช้ปูนนะคะจะมีปัญหากับเท้าน้องในภายหลังนะคะ อันนี้ผู้เชี่ยวชาญบอกเรานะคะ ก็คือจะใช้แกลบดินฟางดีกว่านะคะ แต่ถ้าใช้ดินก็ต้องทำให้ไม่ชื้นนะคะ เพราะว่าจะเกิดปัญหาตามหลังเหมือนกันค่ะ นี้เราก็พูดเรื่องพื้นจบไปแล้วนะคะ ต่อมาเราจะพูดเรื่องหลังคาบ้านน้องห่านนั่นเองนะคะ ก็คือน้องห่านนะคะ ถ้าอยู่ในที่โล่งๆนะคะ เราควรจะมีสแลนไว้ให้น้องนะคะ และก็ผ้าใบนะคะ เพื่อกันฝนค่ะ แบบชั้นหนึ่งเป็นสแลนชั้นหนึ่งเป็นผ้าใบเพื่อกันแดดกันฝนนะคะ หรือถ้าใครมีต้นไม้ใหญ่อย่างเช่น มีต้นมะม่วงต้นใหญ่อยู่ตรงเล้าห่านนะคะ ก็มันก็เป็นร่มเงาของน้องห่านเหมือนกันค่ะ ก็จะดีมากเลยถ้ามีต้นไม้ใหญ่ๆนะคะ และต่อมานะคะก็จะเป็นเรื่องของพื้นที่นั่นเองนะคะ ก็คือเราควรมีพื้นที่ให้น้องหน่อยนะคะ เพื่อให้น้องแบบเป็นที่นอน เป็นที่กินอาหาร และที่สำคัญเลยค่ะ เป็นที่วิ่งเล่น เป็นที่เดินเล่นของน้องเนาะ ถ้าไม่มีนะคะ อาจจะทำให้น้องเครียดได้นะคะ และเราก็มาถึงเรื่องการสร้างโรงเรือนให้น้องนะคะ ก็คือเราควรสร้างโรงเรือนในตรงที่ไม่อับชื้นและอากาศถ่ายเทนะคะ และแล้วก็เข้ามาสู่เรื่องต่อไปกันเลยค่ะ ก็คือวิธีทำให้น้องอารมณ์ดีนั่นเอง ก็คือการให้น้องเล่นน้ำนั่นเองนะคะ ให้น้องอาบน้ำนั่นเอง จะทำให้น้องอารมณ์ดีขึ้นค่ะ และก็ชำระล้างความสกปรกด้วยนะคะ นี่น้องเล่นน้ำมันใหญ่เลย และเขาบอกกันว่านะคะว่าตอนถ้าน้องผสมพันธุ์นะคะ น้องจะผสมพันธุ์ในน้ำนั่นเอง เราจึงควรหาที่เล่นน้ำให้น้องนะคะ ใหญ่ๆ แต่บางคนอาจจะไม่มีบ่อน้ำสระน้ำหรือแหล่งน้ำอะไรนะคะ เราก็ใช้เหมือนเราก็ได้ กระบะปูนนะคะ แต่ก็ต้องใหญ่ๆนะ เรื่องน้ำนะคะ เราก็ควรเปลี่ยนน้ำทุกวันนะ เพื่อให้น้องได้เล่นน้ำสะอาดๆและ บ้านเรานะคะไม่ได้พอเปลี่ยนน้ำไม่ได้เอาน้ำไปทิ้งนะคะ เอาไปรดน้ำต้นไม้นั่นเอง เออ ได้สองต่อเลยนะคะ ก็คือให้น้องเล่นน้ำแล้วก็เอาไปรดน้ำต้นไม้ได้ ดีจริงๆเลยค่ะ และถ้าน้ำไม่สะอาดนะคะ ถ้าเขาเล่นอาจจะ เกิดไรขึ้น และบางตัวนะคะ เขาก็เห็นว่าน้ำสกปรกเขาก็อาจจะไม่เล่นนะคะ และก็จะทำให้เกิดไรเหมือนกันค่ะ เราจึงต้องเปลี่ยนน้ำทุกวัน แต่ถ้ามีไรขึ้นแล้ว ก็ควรหาแบบอย่างเช่น แป้งกำจัดเห็บเหาของหมาก็ใช้ได้ค่ะ เราก็ให้พักสักครู่ งั้นเรามาดูห่านเพลินๆกันเลยดีกว่าค่ะ งั้นเราก็จะมาเข้าเรื่องอาหารของน้องกันเลยนะคะ และอาหารที่จะช่วยเสริมโครงสร้างของน้องห่านนะคะ ก็คืออาหารหมูนมและหมูเล็กนั่นเองนะคะ ให้มีโปรตีน สิบแปดเปอร์เซ็นต์ ขึ้นไปนะคะ และทางเรานะคะ จะใช้อาหารหมูนมผสมกับอาหารไก่บ้านและข้าวเปลือกค่ะ นอกจากอาหารเหล่านี้นะคะ เราก็จะให้น้องกินอาหารหลักนั่นก็คือหญ้าเนเปียนั่นเอง และเราก็จะให้น้องกินอาหารเสริมนั่นก็คือแหนแดงค่ะ เพื่อประหยัดต้นทุนนั่นเองนะคะ และคลิปนี้คงจะเป็นประโยชน์สำหรับหลายๆคนนะคะ ที่สนใจอยากเลี้ยงห่านงั้น ก็ขอจบคลิปนี้เพียงเท่านี้นะคะ งั้นไปก่อนแล้วนะ สวัสดีค่ะ และก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้เกณฑ์ทำคลิปต่อไปด้วยนะคะ สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้ค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊าย